ก่อนหน้านี้พชร์ อานนท์นะคะได้แจ้งข่าวว่าต้าวหยองหนึ่งในนักแสดงภาพยนตร์ของตัวเองได้ติดเชื้อโควิด -19 พร้อมคุณพ่อซึ่งก็คือคุณพ่อเอ๊ะหัวหน้าคณะระเบียบวาทศิลป์นะคะที่ต้าวหยองทำหน้าที่เป็นแดนเซอร์อยู่ทั้งคู่ก็ได้เข้ารับการรักษาด้วยกันล่าสุดทางคุณพ่อเอ๊ะและต้าวหยองนะคะได้เปิดใจผ่านสื่อหนึ่งหลังเข้ารับการรักษาว่าส่วนของพ่อเอ๊ะตอนนี้มีอาการไอและเวียนหัวจากฤทธิ์ของยาที่หมอให้มาและต้าวหยองนั้นก็ดูปกติไม่มีอาการอะไรเลยแต่วันแรกเจ็บคอก่อนวันที่2ก็เริ่มปวดตามข้อมือข้อเท้าพ่อเอ๊ะยอมรับว่าตกใจตอนที่รู้ว่าตัวเองติดโควิด -19 เพราะพยายามเซฟตัวเองไปไหนมาไหนก็พยายามไม่เข้าไปอยู่ในชุมชนคนเยอะๆฉีดแอลกอฮอล์ตลอดค่ะ
วันที่ 4 กรกฎาคมนะครับหยองมีอาการเจ็บคอ ตอนยังรู้สึกตัวรุมๆก็ทานยาแก้หวัดแก้เจ็บคอ ต่อมาประมาณวันที่ 6 กรกฎาคมพ่อก็เริ่มมีอาการเจ็บคอเหมือนมีไข้ด้วย พอวันที่ 7 ก็เริ่มมีไข้หนัก วันที่ 8 ก็ยังไม่หายไข้ไม่ลดลงเลย ก็ชวนลูกหยองว่าเราไปตรวจกันดีกว่าเพื่อความปลอดภัย เราจะได้รักษาตัวทัน ตรวจวันที่ 8 เวลา 9 โมงเช้าผลออกตอนทุ่มหนึ่งเป็นบวก เราเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลขอนแก่น รามนะครับตั้งแต่วันที่ 8 ก็ต้องเข้าให้ครบ 14 วัน ต้องตรวจเชื้ออีกทีว่าเชื้อมันเป็นยังไงมันมีไหม ถ้าไม่มีก็อาจจะได้อยู่ต่อ หรือถามคุณหมอว่าถ้าจะให้ไปกักตัวดูแลตัวเองที่บ้านไหม ก็แล้วแต่ดุลยพินิจของคุณหมอครับ
ยอมรับว่ามีผลกระทบกับวงมากนะคะทำให้เด็กขาดรายได้อีกอย่างตอนนี้ลูกๆที่อยู่ในเครือข่ายของระเบียบวาทศิลป์ก็ทำให้เขาพลอยเดือดร้อนไปด้วยทั้งที่เขาไม่ได้มาใกล้ชิดพ่อใกล้ชิดน้องเขาไม่ได้อยู่กับพ่อแต่ว่าอยู่บ้านพักระเบียบวาทศิลป์จริงๆบ้านพ่อกับบ้านพักมันอยู่ห่างกันหลายร้อยเมตรงานแสดงก็เลยเลื่อนไปโดยไม่มีกำหนดตอนนี้เท่ากับปิดวงไปเลยนั่นแหละค่ะ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight HD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight HD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ